สวัสดีครับ อยู่กับผม V TELLER นะครับ คลิปนี้ผมจะพาไปพบกับ 10 Skywalk สุดหวาดเสียวจากทั่วโลกกันนะครับ จะมีอะไรบ้างนั้นไปชมกันเลย 1. Grand Canyon Skywalk ประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติของประเทศสหรัฐอเมริกา โดย Skywalk ถูกสร้างขึ้นบนขอบหน้าผาของ Grand Canyon ตัวของ Skywalk เป็นกระจกใส สามารถมองลงไปเห็นความสวยงามของแม่น้ำโคโลราโด รูปร่างหน้าตาเป็นรูปเกือกม้า ยื่นออกมาจากหน้าผาไปกลางอากาศชวนหวาดเสียว เหมาะสำหรับคนที่ชอบการผจญภัยอย่างยิ่ง 2. Titlis Cliff Walk ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เป็นสะพานแขวนที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ในฐานะสะพานที่สูงที่สุดในยุโรป ด้วยความสูงถึง 3,041 เมตร เหนือระดับน้ำทะเล ตัวสะพานยาว 100 เมตร แต่กว้างเพียงแค่ 91 เซนติเมตรเท่านั้น สามารถชมวิวได้ 360 องศา ใครที่ชอบการผจญภัยคงต้องไปสักครั้งแล้วล่ะ 3. อีกัวซูฟอล ประเทศอาร์เจนตินาและบราซิล อีกัวซูเป็นภาษาของคนพื้นเมือง แปลว่า แหล่งน้ำขนาดยักษ์ ตั้งอยู่ที่ชายแดนของประเทศอาร์เจนตินาและบราซิล เป็นน้ำตกที่ยิ่งใหญ่และสวยที่สุดในโลก ตัวน้ำตกกว้างประมาณ 4 กิโลเมตร สูงตั้งแต่ 60-80 เมตร ประกอบด้วยสายน้ำตกทั้งหมดถึง 275 สาย บอกได้เลยว่าชีวิตนี้ต้องไปสักครั้ง 4. Skywalk in Auckland ประเทศนิวซีแลนด์ ตั้งอยู่บนดาดฟ้าของตึก Sky Tower Telecommunication ในเมืองโอ๊กแลนด์ ประเทศนิวซีแลนด์ เราจะได้เห็นวิวอันสวยงามชวนหวาดเสียว บางครั้งเราจะได้เห็นการลอยตัวจากขอบของดาดฟ้า ยิ่งชวนเสียวเข้าไปอีก แค่เห็นก็เสียวแทนแล้วครับ 5. Dachstein Skywalk ออสเตรีย เป็นจุดชมวิวบนเทือกเขาออสเตรียที่ความสูง 2,743 เมตร พื้นทางเดินทำด้วยกระจก จึงสามารถชมวิวได้ทุกทิศทาง แบบนี้เรียกว่าทั้งสวยและเสียวจริงๆ 6. Glacier Skywalk ประเทศแคนาดา เป็นทางเดินพื้นกระจกมีความสูง 280 เมตร ยื่นออกมาจากหน้าผา 35 เมตร สามารถชื่นชมกับความงามของวิวเทือกเขาร็อกกี้ และธารน้ำแข็งสุดอลังการ จึงสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมากไปชื่นชมกับความสวยงามและความเสียวของสถานที่แห่งนี้ 7. จางเจียเจี้ยแกรนด์แคนยอน ประเทศจีน เป็นสะพานแก้วที่ยาวที่สุดในโลก ออกแบบโดยสถาปนิกชาวอิสราเอล พื้นของสะพานทำด้วยกระจกใส สามารถเดินชื่นชมกับความงามของอุทยานแห่งชาติจางเจียเจี้ย ซึ่งเป็นสถานที่ที่สวยงามราวกับอยู่บนสวงสวรรค์ งานนี้บอกได้เลยว่า ทั้งสวยและเสียวแบบสุดๆ 8. Skywalk ไอเยเวง ประเทศไทย เป็นจุดชมวิวทะเลหมอกในอำเภอเบตง จังหวัดยะลา มีความสูง 2,038 ฟุต จากระดับน้ำทะเล เป็นอาคารโครงสร้างเหล็กสูง 45 เมตร มีระเบียงทางเดินชมวิวยื่นออกไปจากฐาน ซึ่งเป็นพื้นกระจกใสยาว 63 เมตร นับว่าเป็น Skywalk ที่ยาวที่สุดในอาเซียนอีกด้วยนะครับ 9. Golden Bridge ประเทศเวียดนาม เป็นสะพานลอยฟ้าที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของเมืองดานัง ประเทศเวียดนาม มีความสูงเหนือระดับน้ำทะเล 1,400 เมตร ยาว 150 เมตร โดยตัวสะพานอยู่ในอุ้งมือหินขนาดยักษ์ ดูสวยงามแปลกตา บวกกับวิวที่สวยงาม เห็นแล้วอยากจะไปเที่ยวแล้วล่ะสิ 10. สะพานกระจกรูปเกือกม้า ประเทศจีน เป็นสะพานกระจกรูปเกือกม้าที่ยาวที่สุดในโลก และเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของเมืองฉงชิ่ง ประเทศจีน ตัวสะพานแก้วมีความยาว 26.68 เมตร และสูงจากแม่น้ำถึง 718 เมตรเลยทีเดียว ใครที่ชอบความสูงและความเสียว รับรองได้ว่ามาที่นี่ถูกใจอย่างแน่นอนครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป สวัสดีครับ